คลื่นสวาทมันแรง มันแกล้งมาดน ร้อนจนใจสั่น เคยชื่นชูสู่สวรรค์ รักกันมัน ใจฉันยังปลื้มมันซาบมันซึม มันปลื้มไม่นานวิมานทลาย หัวหิน เป็นถิ่นสัมพันธ์ ขาดเธอ กลับพลันเงียบเหงา มองแสงดาวเรียงราย คลื่นยังคร่ำยังครวญจันแจ่มยังนวลเย้ายวนไม่ไหว เคยชื่นชูอยู่และหอย เห็นรอยสายใจฉันวิววันเคยนั่งชมคลื่นเคยชื่นใจกัน ฉัน ยังไม่ ลืม
คุณฝนหลวงทำงานที่สถานีฝนหลวงบังเอิญจังเลยนะคะคุณว่าไหม
เพื่อนขอเป็นตำรวจ เพื่อนขอเป็นนายทหารเพื่อนขอเป็นผู้ว่าการเป็นผู้พิพากษา เป็นแพทย์เป็นดาราพ่อค้าหรือนักกีฬาใหญ่ รวมครึ่งห้องชอบใจอยากดังเป็นรัฐมนตรี แล้วคุณครูก็ถามผมว่าในฝนหลวงแล้วเธอล่ะโตขึ้นมาอยากจะเป็นอะไร
แล้วคุณตอบไปว่ายังไงคะ
โต ได้ดังใจฝันสักวันขอเป็นต้นไม้ใหญ่ แผ่กิ่งออกใบให้ผลเลี้ยงนกได้ทั้งป่า เป็นหยดน้ำใสเย็นที่โปรยรดใบหน้า ร่วงหล่นจากฟากฟ้าไรหน้าชุ่มชื้นและเย็นช่ำคงต้องจบเรื่องราวแสนยาวแต่เท่านี้สวัสดี ฝันยิ่งใหญ่ของฝน คนธรรมดา ที่เดินดิน
คุณโชคดีมากนะ ที่ได้ทำในสิ่งที่คุณตั้งใจ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณถึงไม่ขออะไรจากแหวนวิเศษเพื่อตัวเอง
อ๋อ
โอ้โฮ
เชิญค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
เชิญ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับทุกท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ของไกลกังวล มิวสิคัล on the Beach เฉลิมพระเกียรติกับความยิ่งใหญ่ที่คนไทยจะได้ร่วมชื่นชมละครเพลงกัน ขอแนะนำกันก่อนนะครับ วันนี้โอ้โห
ค่ะ
ได้ฟังเพลงเพราะๆกันไปแล้วนะครับ เราอยู่กับคุณทิศนาเดือนดาวนะครับ ผู้อำนวยการผลิตและสร้างสรรค์นะครับ คุณอาอาณัตพลสิริชุมแสงนะครับ แล้วก็คุณมัดหมี่พิมพ์ดาวนะครับ พานิสมัยนะครับ รวมถึงน้องลูกว่าพิจิกาจิตตปุตตะด้วย สวัสดีทุกท่านอีกครั้ง
ค่ะสวัสดี
สวัสดีอี
นะครับ
อีกครั้งนะคะวันนี้มาเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
กรอบครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใช่ครับ
จริงๆยังมีนักแสดงอีกนับร้อยชีวิตเลยที่อยู่เบื้องหลังการแสดงที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้
โอ้อยากชมแล้วอ่ะ
นั่นน่ะสิ
<laughs> อดใจกันอีกนิดหนึ่ง
จัดกัน ช่วงปลายปลายเดือนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
วันที่ ยี่สิบแปดมกราคม
ยี่สิบแปด มกราค่ะ ถึงวันที่หนึ่งกุมภาค่ะ
ค่ะ อืมก็เตรียมพร้อมกันได้สำหรับการแสดงที่ยิ่งใหญ่
ครับ
ถามก่อนเลยว่าการแสดงครั้งนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์ในการจัดแสดงคืออะไรคะ
ค่ะก็คือเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ค่ะ
โดยที่กระทรวงคมนาคมเนี่ยก็ได้เคยจัดแสดงมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะนี่เป็นการ
ครับ
restage นะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นที่ชื่นชมและรู้สึกว่าซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณมากว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ต้องบอกว่าพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยของไทยเราเนี่ยได้ทำให้ปกป้องเราให้อุ่นใจไกลกังวล
อ๋อ
นั่นคือที่มาค่ะ
อืม ครับ ครับ ครั้งที่แล้วหลายท่านที่ได้ไปชมเนี่ย โอ้โห ซาบซึ้งใจกับละครเพลงที่เกิดขึ้น ครั้งนี้จะซาบซึ้งใจและความยิ่งใหญ่ที่เพิ่มขึ้น มีอะไรบ้างครับ
ค่ะก็แน่นอนนะคะเวลาที่เรานำการแสดงกลับมาใหม่ก็ต้องมีการปรับปรุงนะคะก็คราวที่แล้วคนประทับใจเรื่องฉากมาก
ค่ะ
ครับ
คราวนี้เราก็หวังว่าจะสวยงามขึ้นนะคะบทละครจะมีการปรับบ้างบางส่วนเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของระบบเทคนิคต่างๆนะคะ
แสงสีเสียงไฟ
ก็จะก็จะพัฒนาขึ้น
ค่ะ
ที่สำคัญคือคราวที่แล้วมีคนมาต่อคิวเป็นพันนะคะ
ครับ เออ ใช่ๆ
เพื่อที่จะขอดู
ครับ
คราวนี้เราก็เพิ่มที่นั่งขึ้นมาอีกเป็นรอบละ หนึ่งพันสี่ร้อย คน
ครับ
โอ้
ค่ะ
อืม
ทั้งหมดมีกี่รอบครับ
ทั้งหมดห้ารอบค่ะ
ห้ารอบตั้งแต่วันที่
ยี่สิบ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
แปดมกรา
มกราถึงวันที่หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
กุมภาครับ
คือนี่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนเรื่องของปรับเนื้อหาให้ทันสมัย เทคนิคการแสดงต่างๆ รวมถึงนักแสดงด้วย
อืม
มาใหม่เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาครั้งนี้ครั้งแรกด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ใครเป็นใครบ้างแนะนำตัวเองในการแสดงด้วย
ได้ค่ะ
ครับอา
ค่ะ
ค่ะพี่อาก่อน
ณัฐพลนะครับเล่นเป็นคุณฝนหลวง
ครับ
ค่ะ
นะครับผม character ของของฝนหลวงนี่ก็จะเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบพอเพียง
อืม
นะครับดำเนินรอยเท้าตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็คุณตาที่เป็นที่เป็นอ่าที่เป็นไอดอลของเราตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็มีความสุขที่เห็นคนอื่นมีความสุข
ครับ
มีความสุขที่ได้ทำประโยชน์เพื่อสังคม ครับ
ครับ น้องมันมีล่ะครับ
ค่ะ มันมีก็เล่นเป็นรุ้งนะคะ ก็เหมือนเป็นคนที่เพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสาวหัวสมัยใหม่เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นนักเขียนบทด้วย มาทำงานที่บ้านเกลียวคลื่น แล้วก็คือเหมือนแบบเรามีชีวิตที่ใช้ชีวิตเหมือนแบบสาวๆคนทั่วไปอะค่ะ แล้วก็พอมาเจอพี่อาเนี่ยฝนหลวงกับคุณตาเนี่ยก็ได้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตคิดแบบใหม่
อืม ครับ
แล้วก็เป็นความพอดีที่ใช้ได้กับชีวิตนะคะ
ครับ จากคนรุ่นใหม่ที่มาศึกษาเรื่องราวความพอเพียง
ใช่
เ
ครับ
ค่ะ
พราะคุณอานี่เดินตามรอยพระราชดำริมาถึงในเรื่องอะนะ
ค่ะ
ครับผม
นะครับ ก็มาเจอกันแล้วก็สมดุลกันพอดี
ใช่ค่ะ
ตัวจริงก็เดินตามรอย
เออ
น
เหมือนกันครับผม
ใช่ใช่คุณอาเนี่ยโอ้โหเทิดทูนในสถาบันพระมหา
ะ
ค่ะ
กษัตริย์อย่างยิ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็น้องลูกว่าล่ะครับ
ค่ะ ก็จะเล่นเป็นนักแสดงที่นางเอกเขาจ้างมาค่ะ <laughs> คือนางเอกเนี่ยจะเป็นคนเขียนบทค่ะ
ครับ
อาค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะเป็น part ที่ต้องเรียกว่าเป็นเป็น part relax ของของของเรื่องด้วยก็จะเป็นช่วงสนุกสนาน แล้วก็จะมีอีก part หนึ่งก็จะเป็น part ที่ย้อนยุคไปสมัยรัชกาลที่เจ็ดค่ะจะเป็นยังไง
ค่ะ
อืมครับ
เดี๋ยวต้องรอดูกันค่ะ
ก็สร้างความสุข ร้องเพลงเหมือนชีวิตจริงด้วยเหมือนกันนะค่ะ
ใช่ค่ะ
การคัดสรรแต่ละบทเพลงเข้ามาสู่ละครเพลงไกลกังวล มิวสิคัล on the Beach ครั้งนี้มีการคัดสรรอย่างไรบ้างครับ แล้วมีความยิ่งใหญ่เพิ่มขึ้นอย่างไรบ้างเรื่องของบทเพลงครับ
ก็ในเรื่องของเพลงเนี่ยนะคะ
ครับ
เเรามีการประพันธ์ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะแต่สิ่งที่เราได้เรียกว่าเชิญเพลงพระราชนิพนธ์มานะคะมีสามเพลงด้วยกันก็ตั้งแต่เพลงตำหนักใหม่ไกลกังวลของรัชเกล้ารัชกาลที่เจ็ดแล้วก็เพลงราตรีประดับดาวนะคะทั้งสองเพลงนี้แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นผู้สร้าง
อืมครับ อืมครับ ครับ
อืม
วังไกลกังวลนะ
กังวล
อืมครับ
คะแล้วเราก็เนี่ยได้ย้อนไปถึงความรักที่พระองค์ท่านมีแล้วก็ผ่านบทเพลงทั้งสองเพลงนี้
ครับ
ส่วนอีกเพลงหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะเป็นชื่อละครด้วย
อือฮะ ครับ
ก็คือเพลงไกลกังวลนะคะ
อ้อ
อืม
ของพระบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
รัชกาลปัจจุบันนะคะ
ครับ
อืม
หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือเพลงเวน
อืมครับ
นะคะ อยู่ไกลกังวลชนชื่นฉ่ำนะเราก็จะได้ฟังกันด้วย
ค่ะ
ครับ
เพลงก็ใหม่ ทุกอย่างนี่เตรียมพร้อมอย่างยิ่งใหญ่เลยด้วยนะคะ แล้วตอนนี้การซ้อม การเตรียมงานคืบหน้ายังไงบ้างคะ?
สนุกสนานจนนักแสดงป่วย <laughs> ไม่หรอกเขาซ้อมกันหนักค่ะ
อยากร้องเพลงมากค่ะวันนี้ อยากร้องเพลงเยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าด้วยร่างกายที่ยังไม่อำนวยค่ะแต่ว่าตอนนี้เราก็ซ้อมไปถึงองค์สองแล้ว
อือฮึ ครับ อืม
ครับ
ค่ะก็มีการเตรียมตัวเตรียมตัวค่อนข้างเยอะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นักแสดงอีกเป็นร้อยแหละนะครับ ที่เป็นนักแสดงสมทบในละครเพลงครั้งนี้
ผมพูดได้เลยว่าเยอะ
ค่ะ
เยอะมากใช่ไหม
มากๆเป็นละครเวทีที่แบบเรื่องแรกที่เห็น ensemble เยอะขนาดนี้
วันนั้นที่เห็นแถลงข่าวเปิดตัวเนี่ยยังไม่เต็มชุดใช่ไหมฮะเสื้อผ้า
สิบเปอร์เซ็นต์
แค่ สิบเปอร์เซ็นต์
แค่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ใช่ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
น้อยมากมาก
จริง
จริงๆนี่ถ้าเต็มร้อยจะอลังการขนาดไหน อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพบ้าง เพราะว่าบางท่านเนี่ยยังไม่ได้ไปชมครั้งที่แล้วแต่ครั้งนี้บรรยากาศของเวทีการแสดงฉากเฉิกเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
อยากให้เกริ่นๆให้คุณผู้ชมที่จะไปชมกันหน่อย
ต้องจินตนาการนะคะว่านั่งชมริมทะเลเลย
ครับ อา
อืม
เราจะเห็นหาดทรายเห็นทะเลเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงนะคะอันนี้เป็นริมทะเลจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในฉากก็จะเป็นสอง
ครับ
สองบ้านที่เปรียบเทียบคือบ้านเกลียวคลื่นเป็นโรงแรมแล้วก็บ้านคุณตาซึ่งบ้านคุณตาก็จะหลังเล็กๆแต่เราจะเห็นว่าอบอุ่นและน่าอยู่มากนะคะ
ครับ อืม แม้จะมีความแตกต่างกัน
ใช่ในเรื่องของเอ่อของขนาดมันก็เป็นการเปรียบเทียบในเชิงของรูปธรรม
ครับ
เพื่อให้เห็นชัดนะคะแล้วก็วงดนตรีสดก็อยู่อีกด้านหนึ่งและอัฒจันทร์เนี่ยเป็นมุมมองที่เรียกว่าดีทุกที่นั่ง
ครับ
นะคะก็คือสร้างไล่ระดับขึ้นไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะได้ได้บรรยากาศของ
อือฮึ
มิวสิคัลที่เป็น outdoor และริมทะเล
โอ้โฮ
อืม
มีความสุข
ค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วอยากจะรีบไปเหลือเกิน
ครับ
ยังจะพอมีพื้นที่ที่นั่งสำหรับคนที่ยังไม่ได้สำรองบัตรไหมคะ?
อืม จะบอกว่าจริงๆตอนนี้แบบค่อนข้างล้นนะคะแต่มีพิเศษนิดนึง
ค่ะ
ครับ ยังไงครับ
คือเรามีรอบซ้อมใหญ่
อืม
อ๋อ
นะคะซึ่งยังมีความหวังยังเหลือที่อยู่พอสมควรนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าถ้ารีบตอนนี้ก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดมกรา
ครับ
นะคะ
อื
ยังยังสามารถที่จะโทรจองได้อยู่
ม
ครับ
นะคะส่วนรอบอื่นๆเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีการเอ่ออะไรคะ
ลงทะเบียนกัน
จองลง
จองลง
มาแล้ว
ทะเบียน
ทะเบียนนะคะต้องต้องไปดูว่าอาจจะเหลือในวันวันธรรมดาคือวันพุธถึงวันศุกร์เนี่ยยังพอมีหวัง
อือฮึ ครับ
ค่ะ
นะคะแต่เสาร์อาทิตย์นี่ล้นตั้งแต่เปิดตอนแรกเลยค่ะ
ครับ เพราะว่าการรับชมเนี่ยฟรี
ฟรีค่ะ
ฟรีค่ะ
แต่คุณแค่ไปลงทะเบียนเท่านั้นนะครับ แหมครั้งที่แล้วคนก็บ่นเสียดายมาเยอะพอสมควรนะฮะ บอกโอ้โหอยากชมแต่ว่าไม่ได้เข้าไปชมเพราะว่าลงทะเบียนกันไม่ทันแต่ครั้งนี้ต้องได้ชื่นชมกันแน่ๆ
อืม
ถ้าคุณไปลงทะเบียนลองไปเช็คดูนะครับ แต่ว่าท้ายสุดนี้อยากให้เชิญชวนกันหน่อยกับความยิ่งใหญ่ของละครเพลงครั้งนี้ครับ เชิญตัวแทนหน่อยครับคุณอาก็ได้ฮะ
ค่ะ
ก็ผมคิดว่าเป็นละครเวทีที่แบบแนวใหม่จริงๆ ทุกคนก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนไปด้วย
ครับ
แล้วก็ได้มีละครเวทีดีๆให้ดูด้วยนะครับ คุณก็จะได้สัมผัสถึงบรรยากาศอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ในโรงละคร
อืม
นะครับ จริงๆแล้วตอนนี้พวกเราก็ตื่นเต้นมากๆ อยากจะ present อยากจะนำเสนอแล้วเรียบร้อยเต็มที่นะครับ
ครับ <laughs>
ก็จะได้ทุกคนก็จะเข้าไปเนี่ยอาจจะดูว่าเฮ้ย ละครเวทีเฉลิมพระเกียรติเนี่ยดูยากหรือเปล่า
ครับ
อืม
ผมบอกเลยว่าไม่ยากเลย เพราะว่า
อือฮึ
ใช่
สนุกสนานมากๆ แล้วก็เป็นละครที่น่ารักอบอุ่นมากๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ทุกคนเข้าไปก็จะได้เรียนรู้จะได้รู้ซึ้งถึงพระราชกรณียกิจของท่านที่ท่านทรงได้ทำอะไรเพื่อคนไทยเราบ้าง
ครับ
นะครับ ได้รู้ถึงประวัติของวังไกลกังวลว่า
อืม
สร้างมาเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ
ครับ
แล้วก็จะสอดแทรก ความ เขาเรียกอะไรความความน่ารักความรักของพระเอกนางเอกด้วยอะไรเงี้ยครับทุกคนก็จะได้ได้รอยยิ้มกลับมาแน่นอนนะครับผม
ครับ ไปชมยังสถานที่จริงได้บรรยากาศจริง
ค่ะ
ๆ แล้วก็ในงานก็จะมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพลาดไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ต้องย้ำวันนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับห้า
ครับ
วัน ห้ารอบ มีวันรอบซ้อมใหญ่อีก หนึ่ง วัน วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ด้วย วันนี้ขอบคุณจริงๆ แค่ส่วนหนึ่งขอบคุณไปถึงทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่เป็น
ขอบคุณมากค่ะ
นักแสดงแล้วก็
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ทางคณะ
ขอบคุณ
ค่ะ
การจัดการแสดงละครครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณทิศนาเดือนดาวนะครับ ท่านผู้อำนวยการการผลิตและสร้างสรรค์นะครับ คุณอา คุณน้องมัดหมี่พิมพ์ดาวนะครับ แล้วก็น้องลูกว่าด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ เราจะพักกันสักครู่นะคะ แล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามเช้าข่าวชัดกันต่อค่ะ
ครับ